ข่าวดีสำหรับนายจ้างและสถานประกอบการนะคะ ที่มีแรงงานต่างด้าวสถานะที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ วันนี้ได้มีการประชุมนะคะ คณะรัฐมนตรีได้มีการเห็นชอบมาตรการสำคัญตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ เพื่อแก้ไขแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายให้เข้าสู่ระบบ โดยผ่อนผันให้คนต่างด้าว สาม สัญชาตินะคะ เมียนมา ลาว และเวียดนาม ที่มีหลักฐานการอนุญาตทำงานในประเทศไทย แต่เอกสารสิ้นสุดลง รวมถึงคนต่างด้าวที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย ก่อนที่ประกาศจะมีผลบังคับใช้และต้องทำงาน สามารถอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวเพื่อทำงานได้ หนึ่ง ปี คนต่างด้าวที่สถานะไม่ถูกต้องนะคะ จะต้องดำเนินการจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคล และทำเอกสารรับรองจากทางประเทศต้นทาง ส่วนผู้ติดตามแรงงานนะคะที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จะต้องทำประกันสุขภาพ ยังไงก็รอประกาศจากทางกระทรวงแรงงานและกระทรวงมหาดไทยอีกทีนะคะ มีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ว่าจะมีการประกาศเริ่มเมื่อไหร่ เดี๋ยวยังไงพี่อีฟจะคอยมาแจ้งและอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ บริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ เค ที เอส ไว้ด้วยนะคะ